สวัสดีครับ
ผมนาย Supachot โสมาบุตร เลขที่ 14 ชั้นม.4/6 ครับ
ผมนายวิษณุไวเลขที่16ชั้นที่6ครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง เอลนีโญลานีญาเอลนีโญลานีญาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก
ลานีญาครับ
แสดงถึงความสัมพันธ์ของสภาวะกระแสลมในบรรยากาศ และกระแสน้ำในมหาสมุทร ในสภาวะปกติกระแสน้ำเย็นในมหาสมุทรเบื้องล่างไหลเข้ามาแทนที่กระแสน้ำอุ่นบนผิวน้ำ เอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีคาบเวลาแน่นอน และบางครั้งอาจกินเวลา 2-3 เดือน เมื่อเกิดเอลนีโญกระแสลมสินค้าตะวันตกอ่อนกำลัง กระแส ผิวจึงเปลี่ยนทิศทางพัดจากอินโดนีเซียไปทาง ตะวันออกแล้วยกตัวขึ้นเหนือชายฝั่งทวีปอเมริกา กระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิกไหลเข้าแทนที่กระแสน้ำเย็นบริเวณชายฝั่งเปรู จึงเกิดฝนตก และแผ่นดินถล่มอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบทางระบบนิเวศ และเกิดความแห้งแล้งใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียเหนือตอนเหนือ
ลานีญาตรงข้ามกับเอลนีโญ มีลักษณะคล้ายกับสภาวะปกติที่รุนแรงกว่า เกิดความแห้งแล้งทางตอนเหนือของแอฟริกาใต้ เกิดฝนตกหนักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การไหลเวียนของอากาศคล้ายกับภาวะปกติแต่มีความกดอากาศ มากขึ้นและลมแรงขึ้น และกระแสน้ำไหลแรงขึ้น
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ